ณ ศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วัฒนธรรมฟื้นฟูหัวใจสร้างกำลังใจพี่น้องชายแดนศรีสะเกษ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์ เทศบาลเมืองกันทรลักษ์ หน่วยงานภาครัฐ เอกชนและประชาชนในพื้นที่พิธีสำคัญครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพระวชิรสิทธิธาดา เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ และเจ้าอาวาสวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายประหยัด ธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวรายงานว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนบริเวณชายแดนศรีสะเกษ ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาอันส่งผลต่อจิตใจการดำรงชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายที่สะท้อนถึงความห่วงใยและความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนอาทิการเจริญพระพุทธมนต์พิธีบายศรีสู่ขวัญการรำบายศรีเพื่อเป็นพลังใจตลอดจนการแสดงดนตรีพื้นบ้านและการจัดบูธชมชิมอาหารพื้นถิ่นเช่นขนมอัจจะแก ปลาอีไทยย่างเกลือ ข้าวต้มมัดโบราณและอีกมากมาย ในกิจกรรม ศรีสะเกษเมืองสร้างสรรค์มหัศจรรย์เสียงดนตรีศรีสะเกษ Creative Sound 2025 ภายใต้โครงการวัฒนธรรมฟื้นฟูหัวใจสร้างกำลังใจพี่น้องชายแดนศรีสะเกษ เป็นการแสดงดนตรีของเครือข่ายดนตรีจากสถานศึกษาในพื้นที่ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และรวบรวมเมนูอาหารถิ่นที่กำลังจะเลือนหาย ยกระดับพัฒนาสร้างสรรค์พร้อมทั้งเผยแพร่องค์ความรู้และภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอาหารของจังหวัดศรีสะเกษให้ยั่งยืนต่อไป ด้านนายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวในพิธีว่าพลังศรัทธาและความอบอุ่นจากชุมชนคือพลังสำคัญที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจให้กับประชาชน เหตุการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้แสดงให้เห็นถึงพลังของความสามัคคีแม้จะมีความสูญเสียแต่สิ่งเหล่านั้นไม่อาจบั่นทอนกำลังใจของพวกเราได้ ในโอกาสเดียวกันนี้ครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์จรวด BM-21 ของกัมพูชายิงตกภายในร้านสะดวกซื้อบริเวณปั๊มน้ำมันได้เข้าร่วมพิธีทำบุญและพิธีบายศรีสู่ขวัญด้วย แม้บรรยากาศจะยังคงแฝงไว้ด้วยความโศกเศร้าแต่ครอบครัวผู้สูญเสียต่างได้รับกำลังใจจากผู้เข้าร่วมพิธีที่พร้อมโอบอ้อมอารีและส่งมอบความห่วงใยให้ก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปด้วยกัน
Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī.
ญาตมอบหน้าที่ให้กับคุณพ่อบัณฑิตพราหมณ์ได้นำประกอบพิธีเป็นลำดับต่อไปครับ
ในโลกนี้ที่ข้าพเจ้าจะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ Iti iti so dharo na a u namo buddhāya. ข้าพเจ้าจะได้อัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาเบื้องบนมาเป็น Āne gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā Ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhagavato มามื้อนี้ได้อวยคืนบ้านเก่าดอกคอก็แล้วแต่ให้แวะคืนบ้านดังเดิม ขวัญของพี่น้องทั้งหลาย ครั้งนี้เป็นขวัญกำลังใจ โอ้ย โอเนาปะเตีย ขวัญของเจ้ามาฮอดแล้วให้อยู่ดีมีสุข โรคตกอาบอยู่ทางใด ให้มาสาเด้อมื้อนี้วันนี้ เนี่ย สาธุ สาธุ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ ถ้อยทีถ้อยอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ขอให้สรรพทุกข์ สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัยต่อไปนี้
ใส่พาน เป็นบายศรีทั้งพัน มีสุอันฝ่ายขาวอ่อน ตั้งพลังเป็นบอน คนสลอนยังได้ เลี้ยงไล่มาหุ้มกัน ตั้งพิธีมื้อนี้นั้นก็หมายว่าดอกคำขวัญ
ซึ่งนะคะก็เป็นลูกหลานกันของเรานะคะ กิจกรรมในวัน
บวรชัย มากดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
คงจะได้ไม่ได้สาธิตเนาะ เพราะว่ามัน
เดือนกว่านี่
ขอบคุณนะคะ ป้าๆ น้าๆ นะคะ ที่ให้กำลังใจเด็กๆ ของเรา
สถานการณ์ที่ผ่านมาอาจจะมีความตกอกตกใจนะครับ ขวัญ
ปลาก้าง ตัวนี้ปลาอีไทยนะคะ ตัวนี้ปลากา หมกปลาซิว กาอีไทย
รับชมได้ ณ บัดนี้ค่ะ
อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนแก้มเจ้าดอกอ่อน แฟนจังว่าแมนมงคล